มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิถี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นเป็นก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นดาวให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งตลาด โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ จากความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า เราให้ดาวเป็นมาลัยมากลางใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ครับสั้นๆแต่ว่าสุดยอดมากครับเป็นใครกันบ้างเริ่มจากซ้ายมือผมนะตรงไหนเริ่มจากขวามือทุกท่านขวามือผู้แสดงก่อนนะครับน้องรักครับนี่เพิ่งมาใหม่นะครับถัดมาน้อง ธิดารัตน์นะครับ ถึงแล้วด้วยเหรอวะ <laughs> น้องลูกตาลนะฮะนั่นนะขอเด็กรุ่นนี้ผมจะจำไม่ได้เพราะว่าเริ่มเลอะเลือนนะครับจะขึ้นไปห้องพักกันนะฮะน้องแป้งครับ น้องตูตา น้องมินนะครับมันมีมินมันมีมิ้นมันมีเยอะมากครับโรงเรียนนาบอนนี้นะครับทางนี้คุณครูหนูนาครับน้องหนูนาครับแล้วก็น้องเอกกี้ขอเสียงปรบมือและก็เป็นการขอบคุณด้วย เช่นเดิมครับอาจจะต้องรบกวนพี่ๆนะครับแสดงออกซึ่งพละกำลังที่แข็งแรงนะครับช่วงท้ายนี้ได้เป็นตัวแทนแล้วก็ให้กำลังใจนะครับกับน้องๆนะครับด้วยการมอบ